ตโตโสปุคโลอุปราปติสาจิกาตปรมะเถนาตินาเหวังวาตัง อาจานาหินิคหาสันติปุคโลอุปราปติสา
คติสัตว์ทั้งหลายอันเกิดมาในโลกนี้ ย่อมมีสภาวะกำหนดมิได้ห้าประการ ชีวิตัง คือชีวิตนั้นก็หากำหนดมิได้ประการหนึ่ง พยาธิ คือการป่วยไข้นั้นก็หากำหนดมิได้ประการหนึ่ง กาเล เพลาอันมรณะนั้นก็หากำหนดมิได้ประการหนึ่ง เทหนิกเขปนัง ที่อันจะทิ้งไว้ซึ่งกาเลวระนี้ก็หากำหนดมิได้ประการหนึ่ง คติ ซึ่งจะไปพบเบื้องหน้านั้นก็หากำหนดมิได้ประการหนึ่ง เป็นห้าประการด้วยกัน ระลึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันตการ ทำให้หานหายสะดุ้ง ไม่ยุ่งใจ อันชีวิตคนเรา ก็เท่านี้ จนหรือมีคนเรา ก็เท่านั้น วาสนา คนเรา ไม่เท่ากัน อันความตายเท่านั้น ที่เท่าเทียม อันชีวิต คนเรา ก็เท่านี้ ตายเป็นผี ต้องลงโรงอย่าสงสัย ถึงใหญ่โต คับฟ้าสักเพียงใด ก็ไม่ใหญ่ ไปกว่าโลง เมื่อลงนอน อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ มีชีวีแสนสั้นนัก ยากอยู่ยั้ง เกิดต้องตายสลายไป ไม่จีรัง ชีวิตยัง ควรส่งเสริมเติมความดี อันคืนวันพลันดับ ลงลับล่วง ท่านทั้งปวงอุตสาห์สร้าง ทางกุศล แก่ลงแล้ว รำพึงถึงตัวตน อายุคน นั้นไม่ยืนถึงหมื่นปี ลมหายใจ เข้าออกบอกให้รู้ มีเกิดดับ สลับอยู่ ดูเปิดเผย เกิดมาเพื่อสิ่งใด ไม่รู้เลย ล้วนลงเอย คืนกลับ ลับชีวิน แค่รู้ตัว ทั่วพร้อม ย่อมผ่านพ้น กฎสากล คือกรรม ย้ำทวิน เก่าต้องใช้ ใหม่อย่าสร้าง ล้างมลทิน อนิจจัง ทั้งสิ้น อนัตตา หากน้ำตา เป็นน้ำยา ชุบชีวิต เชิญญาติมิตร คร่ำครวญรำพันหา กี่ศพแล้ว ที่รถ หยดน้ำตา ไม่เห็นฟื้นคืนกายาดั่งตั้งใจ ธรรมดา ของสังขารคือการดับ ไม่มีกลับ คืนเป็น เช่นลมหวน เป็นของจริง จงจำอย่าคร่ำครวญ สิ่งที่ควรเร่งทำคือกรรมดี อยู่ให้ดี มีธรรม ประจำจิต ดีจะติดต่อตั้ง เมื่อยังอยู่ ไปให้ดี มีธรรมเข้าค้ำชู ดีจะอยู่ ยามพรากเมื่อจากเอ่ย เมื่อเจ้ามา มีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุข สนุกไฉน เจ้ามามือเปล่า แล้วเจ้า จะเอาอะไร เจ้าก็ไป มือเปล่า เหมือนเจ้ามา ออกจากครรภ์ มารดาแก้ผ้าร้อง อูแวก้อง เผชิญทุกข์ และสุขา เติบโตขึ้น มุ่งหาเงินเพลินชีวา แท้ก็หาทุกสารพัดมารัดตน เมื่อยังไม่ตายมุ่งหมายว่าของข้า เพราะตัณหาพาจิตคิดหลงไหล แม้ตัวเราเขายังเอาไปเผาไฟ มีสิ่งใดเป็นของเราก็เปล่าเลย แรกเกิดมามีแต่หัวและตัวเปล่า มิได้เอาเงินทองคล้องมาด้วย เมื่อเป็นอยู่บากบั่นเข้าขั้นรวย ยามมอดม้วยก็ทิ้งไว้ไปแต่มือ มีเงินทองกองล้นพ้นภูผา จะซื้อเอาชีวาไว้ก็ไร้ผล เมื่อความตายมีหมายทั่วทุกตัวคน ติดสินบนเท่าไหร่ชีพไม่คืน จะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลก พอย้ายโยกหลบลี้หนีพ้นได้ แต่หนีเรื่องซึ่งมีชื่อคือความตาย หนีไม่ได้ใครไม่พ้นสักคนเลย เพราะเจ้ามาจากดิน ถึงแม้เจ้าจะโบยบินไปไกลแสนไกล แต่สุดท้ายเจ้าก็ต้องกลับคืนสู่ดิน ดินที่เจ้าจากมา สิ้นสุดสายสังสาร สุดสิ่งสร้างสารสืบสาย สุดสิ้นสิ่งแซ่สาย สิ้นสงสัยสุดสังสาร อันอัดขาวโพลนที่ได้เห็น เหมือนดังเป็นสิ่งเตือนสติได้ ว่าสรรพสิ่งทุกอย่างต้องจากไป เหมือนกระดูกขาวไซที่ได้มอง มียศศักดิ์สูงส่งเป็นว่าเล่น มีหน้าตาเป็นดั่งเช่นนิมิตหมาย มีเงินทองร่ำรวยทาสมากมาย มีความตายรออยู่สุดปลายทาง สุขอื่นใดจักยืนยงคงเที่ยงแท้ จะมีแน่นั่นหรือในสิ่งไหน เมื่อมีสุขมักมีทุกข์คลุกกันไป จะไปหวังให้ได้สุขทุกนิรันดร์ ก็ในเมื่อคนเรานี้เขลานัก ความเย่อหยิ่งยิ่งนักเป็นไหนไหน ชอบถือตัวมัวหลงตามโลกไป แต่สุดท้ายไม่เหลือสิ่งไรให้ได้ชม มีความสุขที่ว่าแน่แน่จริงไหม ต้องเปลี่ยนไปกลับกลายเป็นคืนขม มาลายหายไปพลันเปรียบสายลม ไม่เหลือเขาให้ได้ชมอันใดเลย บุญและบาปที่เราทำนำสนอง นำเที่ยวท่องหันเหเฉลไฉล บุญให้สุขทุกข์เพราะบาปขนาบไป กว่าจะได้มรรคผลดลนิพพาน นาฬิกาเดินเข็มทีละนิด บอกชีวิตจะยังอยู่ไม่ถึงไหน บอกชีวิตว่าจะอยู่อีกไม่ไกล บอกชีวิตให้จำไว้ให้ทำดี นาฬิกาเดินเข็มทีละนิด บอกชีวิตให้ทำดีให้เป็นสี เพื่อสะสมผลบุญบารมี เพื่อสู่ภพที่ดีเมื่อจากไป ให้ชีวิตดับลงซึ่งตรงหน้า ให้นภาวาดภาพกลางความฝัน ให้ความรักกับความสุขเท่าเท่ากัน ให้คืนวันหยุดยั้งนั้นไม่มี จงหมั่นทำความดีเพื่อสร้างผล เกิดเป็นคนทำเถิดประโยชน์แสน แม้วันหนึ่งสิ้นลม ล้มสิ้นแรง ยังมีแสงแห่งธรรม นำทางไป อย่านึกว่า วันว่าง จะสร้างได้ ตายเมื่อไหร่ ไปมืดมนคงสิ้นหวัง น้ำบ่อหน้า หายากลำบากพลัน คอยกี่วัน พ้นกี่คืน มนมืดมัว ให้ความผิด เป็นครูนำชีวิต หลงทำผิดพ้นไป ใครว่าชั่ว คิดทำไม เวลา ไม่รอตัว ปรับความชั่วเป็นกรรมดี มีคู่ตน เวลาไป จะได้ พาหายห่วง ไม่ล้ำล่วงเกินใคร ใจกุศล ไม่ไปลับ ยังมีชื่อ กล่าวทั่วคน ให้ความดีอยู่ล้นในปัตตภี อนิจจังสังขารมันไม่เที่ยง เกิดเท่าไร ตายเกลี้ยง ไม่เหลือหลอ ถึงแม้ว่ามีเงิน เพลินพนอ มิอาจต่อติดปีก หลีกความตาย อนิจจา สังขารไม่เที่ยงหนอ มีเกิดก่อ พังยุบ บุบสลาย มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ คู่ดับไป การสลายดับสังขาร นั้นสุขจริง
สวัสดีครับผมดอนต้มเลือดหมูปากเกร็ดนะครับ มากล่าว คำขอบคุณ แขกทุกท่านที่มาร่วมงานตั้งแต่วันรดน้ำศพคุณแม่ทองสุขแซ่จิ๋วณวัดแม่น้ำ เอ่อตำบลบางขันแตกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ผมรู้สึก ขอบคุณแขกทุกท่านที่มาเอ่อร่วมรดน้ำศพและมาฟังพระสวดพระอภิธรรม งานของคุณแม่ทองสุขแซ่จิ๋ว ที่วัดแม่น้ำนี้และ เอ่อ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาสวดฟังพระอภิธรรมและมาร่วมงานตั้งแต่ แรกจนถึง วันฌาปนกิจ และผมขออภัยที่ไม่สามารถ ดูแลแขกทุกท่านได้ทั่วถึงและ ไม่ได้บอกกล่าวทุกท่านที่บางคนอาจจะไม่ทราบ ต้องขออภัยมาณที่นี่ด้วยและขอกล่าวคำขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมงาน ฌาปนกิจคุณแม่ทองสุขแซ่จิ๋วไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบพระคุณมากครับ